มีแห้งเลยได้กิน วิ่งใส่รถเขาไปปีรถเขาไม่ได้ก็ไม่ออกมา ต้องได้นะถ้าเจอลมค่ะ แม่ยิ่งหิวอยู่ เอาไม่กินหรอไม่กินแล้วหนูจะวิ่งออกไปทำไมลูก แม่ยิ่งหิวอยู่ กินหรอ เป็นยังไง เวลาแม่กินหมดนะเว้ยกินหรอ เป็นยังไง เวลาแม่กินหมดนะเว้ยกินดีๆ
No.
No no ไม่หิวเหรอมาแม่กินถ้าหนูไม่หิวแม่กินให้ก็ได้ แม่กินช่วย โอเคไหม โอเคไหมครับ มีแห้งเลยได้กิน วิ่งใส่รถเขาไปปีรถเขาไม่ได้ก็ไม่ออกมา ต้องได้นะถ้าเจอมันไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ไม่เหมือนวันนั้น วันนี้สวบแม่ไม่ได้จับเลย วันนี้เหมือนอากาศไม่ค่อยหิวนะครับน้องปีด ไป แม่ยิ่งหิวอยู่ เจอก็โอ้โห อ้าวกินดีๆสิลูก มัมเร็ว งำๆให้พี่ๆเขาดูเร็วงำๆเร็ว ไอติมกับหนูไหม พี่ที่รับชมครับ รับทานไอติมกับหนูไหมครับบอก พี่บอก ชุดใหม่เปื้อนเลยลูก ชุดใหม่หนูเปื้อนเด้ อ่ะกินดีๆกินดีๆ เดี๋ยวพี่ๆเขามาแย่งกินเด้ กินดีๆ
No.
No no ไม่หิวเหรอมาแม่กินถ้าหนูไม่หิวแม่กินให้ก็ได้ แม่กินช่วย โอเคไหม โอเคไหมครับ บ๊ายบายเป็ดป่ะ หนูบ๊ายบายเป็ดไหมไม่เอารองเท้าเนี่ยค่ำแล้วเดี๋ยวพ่อมารับไม่ออกไปแล้วข้างนอกวันนี้ไม่ออกไปแล้วไปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อน หนูบ๊ายบายก่อนเจอก็โอ้โห อ้าวกินดีๆสิลูก มัมเร็ว งำๆให้พี่ๆเขาดูเร็วงำๆเร็ว ไอติมกับหนูไหมซื้อมาแล้วไม่กินหรอไม่กินเด้ ดูอาการเหมือนไม่หิวนะคะวันนี้ เอาไม่กินหรอไม่กินแล้วหนูจะวิ่งออกไปทำไมลูก รถไอติมแล้วจอดหน้าร้านนี่ไม่ได้นะต้องได้กินโอเคโอ้ยรักแม่รักแม่ พี่บอกแม่พูดมากก็เลยเอาติมว่าเพื่อนอีกแล้ว ชอบครับชอบเล่นเปื้อนๆกินยังไงลูกกินดีๆครับโอเค ถ้าหนูซักซาเดี๋ยวแม่กินหมดนะรถไอติมแล้วจอดหน้าร้านนี่ไม่ได้นะต้องได้กินโอเคโอ้ยรักแม่รักแม่ พี่บอกแม่พูดมากก็เลยเอาติม แม่ยิ่งหิวอยู่ นะครับอ่ะเดี๋ยวแม่กินหมดนะถ้าหนูไม่กินนะแม่จะกินแล้วนะ ไม่เก็ครับอ่ะเดี๋ยวแม่กินหมดนะถ้าหนูไม่กินนะแม่จะกินแล้วนะ ไม่เจอก็โอ้โห อ้าวกินดีๆสิลูก มัมเร็ว งำๆให้พี่ๆเขาดูเร็วงำๆเร็ว ไอติมกับหนูไม่มีแห้งเลยได้กิน วิ่งใส่รถเขาไปปีรถเขาไม่ได้ก็ไม่ออกมา ต้องได้นะถ้าเจอ นิดเดียวครับไม่อยากเรียกเท่าไหร่ครับเดี๋ยวหนูไม่อิ่ม โอ้ ถ้ากิน เปิดถูกใจครับอ้าปากอ้าท้องนี่เหรอ เป็นยังไง เวลาแม่กินหมดนะเว้ย เอาไม่กินหรอไม่กินแล้วหนูจะวิ่งออกไปทำไมลูก มีแห้งเลยได้กิน วิ่งใส่รถเขาไปปีรถเขาไม่ได้ก็ไม่ออกมา ต้องได้นะถ้าเจอมันไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ไม่เหมือนวันนั้น วันนี้สวบแม่ไม่ได้จับเลย วันนี้เหมือนอากาศไม่ค่อยหิวนะครับน้องปิ๊ด ไป พี่ที่รับชมครับ รับทานติมกับหนูไหมครับบอก พี่บอก ชุดใหม่เปื้อนเลยลูก ชุดใหม่หนูเปื้อนเด้ อ่ะกินดีๆกินดีๆ เดี๋ยวพี่ๆเขามาแย่งกินเด้ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทำยังไง สวัสดีครับก่อนได้ไอติมอีกแล้วครับ รถไอติมมาจอดหน้าร้านอีกแล้วน้องพีชจริงเหรอ เป็นยังไง เวลาแม่กินหมดนะเว้ยซื้อมาแล้วไม่กินหรอไม่กินเด้ ดูอาการเหมือนไม่หิวนะคะวันนี้ ต้มค่ะ เอาเลย กินดีๆสิครับ แล้วไม่ชิมอีกแล้ว พี่ที่รับชมครับ รับทานติมกับหนูไหมครับบอก สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทำยังไง สวัสดีครับก่อนได้ไอติมอีกแล้วครับ รถไอติมมาจอดหน้าร้านอีกแล้วน้องพีช สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทำยังไง สวัสดีครับก่อนได้ไอติมอีกแล้วครับ รถไอติมมาจอดหน้าร้านอีกแล้วน้องพีชเจ็บเข้าเลย ใช่ไหมพีช แม่พูดมากก็เลยเอาไอติมเข้าปากเฉลยจะได้ไม่ต้องพูดใช่ไหมแบบนี้หรอ บ๊ายบายทำยังไงลูก เอาเลย กินดีๆสิครับ แล้วไม่ชิมอีกแล้ว กินดีๆสิลูก อร่อยไหม อร่อยไหมครับ โอ้โห เปื้อนหมดเลยครับ เดี๋ยว มีแห้งเลยได้กิน วิ่งใส่รถเขาไปปีนรถเขาไม่ได้ก็ไม่ออกมา ต้องได้นะถ้าเจอ แม่ยิ่งหิวๆอยู่ เข้าเลย ใช่ไหมพี่ แม่พูดมากก็เลยเอาไอติมเข้าปากเฉลยจะได้ไม่ต้องพูดใช่ไหมแบบนี้หรอ บ๊ายบายทำยังไงลูกกินดีๆ
No.
no no ไม่หิวเหรอมาไม่กินถ้าหนูไม่หิวแม่กินให้ก็ได้ แม่กินช่วย โอเคไหม โอเคไหมครับกินเหรอ เป็นยังไง
Yeah. Yeah.
เวลาแม่กินหมดนะเว้ยต้มค่ะต้มค่ะเออก็โอ้โห อ้าวกินดีๆสิลูก มัมเร็ว งำๆให้พี่ๆเขาดูเร็วงำๆเร็ว ไอติมกับหนูไม่เข้าเลย ใช่ไหมพี่ แม่พูดมากก็เลยเอาไอติมเข้าปากเฉลยจะได้ไม่ต้องพูดใช่ไหมแบบนี้หรอ บ๊ายบายทำยังไงลูกรถไอติมแล้วจอดหน้าร้านนี่ไม่ได้นะต้องได้กินโอเคโอ้ยรักแม่รักแม่ พี่บอกแม่พูดมากก็เลยเอาติม บ๊ายบายเป็ดป่ะ หนูบ๊ายบายเป็ดไหมไม่เอารองเท้าเนี่ยค่ำแล้วเดี๋ยวพ่อมารับไม่ออกไปแล้วข้างนอกวันนี้ไม่ออกไปแล้วไปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมว่าเพื่อนอีกแล้ว ชอบครับชอบเล่นเปื้อนๆกินยังไงลูกกินดีๆครับโอเค ถ้าหนูซักซาเดี๋ยวแม่กินหมดนะนะครับอ่ะเดี๋ยวแม่กินหมดนะถ้าหนูไม่กินนะแม่จะกินแล้วนะ ไม่กินดีๆ
No.
no no ไม่หิวเหรอมาไม่กินถ้าหนูไม่หิวแม่กินให้ก็ได้ แม่กินช่วย โอเคไหม โอเคไหมครับ กินดีๆสิลูก อร่อยไหม อร่อยไหมครับ โอ้โห เปื้อนหมดเลยครับ กินดีๆ
No.
no no ไม่หิวเหรอมาไม่กินถ้าหนูไม่หิวแม่กินให้ก็ได้ แม่กินช่วย โอเคไหม โอเคไหมครับ นิดเดียวครับไม่อยากเรียกเท่าไหร่ครับเดี๋ยวหนูไม่อิ่ม โอ้ ถ้ากิน เปิดถูกใจครับอ้าปากอ้าท้อง แม่ยิ่งหิวอยู่ ต้มค่ะ แม่ยิ่งหิวอยู่ เอาไม่กินหรอไม่กินแล้วหนูจะวิ่งออกไปทำไมลูก กินหรอ เป็นยังไง
Yeah.
เวลาแม่กินหมดนะเว้ย นิดเดียวครับไม่อยากเรียกเท่าไหร่ครับเดี๋ยวหนูไม่อิ่ม โอ้ ถ้ากิน เปิดถูกใจครับอ้าปากอ้าท้องว้าเพื่อนอีกแล้ว ชอบครับชอบเล่นเปื้อนๆกินยังไงลูกกินดีๆครับโอเค ถ้าหนูซักซาเดี๋ยวแม่กินหมดนะ ชุดใหม่เพื่อนเด้ลูก ชุดใหม่หนูเปื้อนเด้ อ่ะกินดีๆกินดีๆ เดี๋ยวพี่ๆเขามาแย่งกินเด้ ซื้อมาแล้วไม่กินหรอไม่กินเด้ ดูอาการเหมือนไม่หิวนะคะวันนี้ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อน หนูบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเป็ดป่ะ หนูบ๊ายบายเป็ดไหมไม่เอารองเท้าเนี่ยค่ำแล้วเดี๋ยวพ่อมารับไม่ออกไปแล้วข้างนอกวันนี้ไม่ออกไปแล้วไปเลยนะคะขอบคุณที่รับชมหน่อย เป็นยังไง เวลาแม่กินหมดนะเว้ย เอาเลย กินดีๆสิครับ แล้วไม่ชิมอีกแล้ว